ใบอนุญาตนำเที่ยว ยกเลิกดีไหม สวัสดีครับ Truth For Tour ความจริงเรื่องทัวร์ คลิปนี้เป็นควันหลงจากการที่ผู้เสียหายจากบริษัทคอควายนะครับ ร่วมกับน้าดอยได้ไปออกรายการที่ช่อง ห้า แล้วมีตัวแทนของกรมการท่องเที่ยวมาร่วมด้วย มันมีคำถามหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกหมดใจครับกับการทำงานของกรม คำถามก็คือว่าวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ผู้บริหารของบริษัททัวร์นี้ได้หนีไปต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว เป็นที่รู้กันนะฮะในหมู่ผู้ประกอบการและลูกค้าที่เป็นเหยื่อ แต่ว่าวันที่สามที่เราไปออกรายการเนี่ย เราก็ได้ตรวจสอบเว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยว เพื่อที่จะดูว่าเขายังมีใบอนุญาตอยู่หรือเปล่านะฮะ อันนี้มันเป็นความเอะใจ ซึ่งได้สะท้อนถึงความไม่เชื่อใจอะฮะ ปรากฏว่าสิ่งที่เรากลัวและไม่อยากให้มันเกิดมันก็เกิดครับ นั่นก็คือใบอนุญาตของบริษัทนี้ ก็ยังมีสถานะปกติใช้งานได้ แปลว่าถ้าเขาไม่หนีไปไหน ลูกค้าก็ยังซื้อทัวร์กับเขาได้อยู่นะครับ ทั้งนั้นที่ข่าวมันออกเป็นอาทิตย์แล้ว เกือบสิบวัน หนีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไมปฏิกิริยาของกรมการท่องเที่ยวถึงช้าขนาดนี้ ถึงแบบมันไม่ใช่แค่ช้าครับ มันเหมือนไม่ได้สนใจเลยว่ามันมีประเด็นเรื่องนี้อยู่ ว่ามีผู้เดือดร้อนเสียหาย มูลค่าเงินก็ประมาณ สี่สิบ ล้านนะครับ ทำไมทิ้งไป แปด วัน กรมยังไม่ทำอะไรกับมันเลยหรือ เนี่ยฮะ มันทำให้พวกเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่อยากเชื่อเลยอะว่าประสิทธิภาพเป็นแบบนี้จริงๆ ที่น่าหนักใจคือคำอธิบายครับ บอกว่าตามกฎหมายแล้วต้องให้เขามาชี้แจงภายใน เจ็ด วัน ซึ่งได้มีการเอาใบประกาศไปติดไว้ที่หน้าออฟฟิศแล้ว ทั้งๆที่วันนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่ครับ หรือถึงมีคนอยู่ก็ตอบอะไรไม่ได้ แต่ว่าข่าวมันออกมาขนาดนี้ กรมยังจะรอ เจ็ด วันเหรอครับ และ เจ็ด วันไม่มาก็ยังมีอีกขั้นหนึ่งให้รออีก เจ็ด วัน โอ้โห ความรู้สึกเป็นยังไง ลองมาฟังผู้เสียหายรายนี้พูดดูครับ
นั่นมีมีอะไรเกิดขึ้น พี่ก็เรียกฝั่งนู้นมาด้วย พี่จะไปบอกข้อกฎหมายว่ารอเจ็ดวันเจ็ดวัน งั้นผมเอามั่งสิพี่ รถพยาบาลมา ผมก็บอกว่า เฮ้ยมึงก็รอไฟแดงก่อนดิ ถูกไหมล่ะทำไมมีเคสพิเศษของรถพยาบาลแม่งฝ่าไฟแดงได้ล่ะ ถูกไหมถูกไหมล่ะพี่ เพราะฉะนั้นบางอย่างอ่ะพี่ต้องเข้าใจว่า เฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์จริงๆ พอเกิดไอ้ผู้เสียหายมาเพียบเลย คุณกลับปล่อยแม่ง บริษัทต้องรอเจ็ดวันครับ แล้วมี KAF Journey มี KAF โฮลเซล มี KAF นู่น KAF นี้เต็มไปหมด ถูกไหมพี่
นั่นนะครับ ตอนนี้มันก็เลยมีคำถามว่า ตกลงใบอนุญาตเนี่ย มันช่วยพวกเราได้จริงหรือช่วยผู้บริโภคได้แน่หรือ ตกลงมันมีประโยชน์หรือมันมีโทษกันแน่นะครับ มาเอาด้านประโยชน์ก่อนครับ มันมีประโยชน์อะไรบ้าง ทุกบริษัทต้องเอาเงิน สองแสน มาวางที่กรมเพื่อที่จะได้ใบอนุญาตหลังจากนั้นก็มาต่อกันทุกสองปี แค่นี้ครับแล้วยังไงครับใบอนุญาต มันคัด คนดีกับคนเลวได้ไหม มันช่วยปกป้องอะไรได้ไหม ที่ผ่านมาไม่รู้กี่กรณีแล้วก็ไม่เห็นมันจะทำอะไรได้นะครับเงิน สองแสน ที่วางอะไปอยู่ที่ไหน กี่บริษัทแล้วนะครับเอาตั้งแต่ที่หนีไปหรือที่อยู่ในไทยนี่แหละแต่ ไม่หนีไม่มีไม่จ่ายเงี้ย สองแสนนั้นอะ อยู่ไหนครับอยู่ในมือเหยื่อหรือยังหรือว่ายังอยู่ที่กรมนะฮะเอารายล่าสุดเนี่ยฮะที่หนีไปสองแสนอยู่ไหนครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีคำตอบก็แปลว่ายังไม่มีใครได้เงินสองแสนนั้นไป แล้วจะเก็บไว้ทำไมครับ จะเก็บมาเพื่ออะไรมันไม่ได้เป็นหลักประกันอะไรเลยนะครับ และกรมเนี่ยก็กี่ปีกี่ชาติก็รณรงค์ให้ ทุกคนเช็คว่ามีใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่ก่อนจอง ก็เนี่ยฮะเช็คแล้วทุกเจ้าที่โกงมีใบอนุญาตหมดเลย แล้วมันบอกอะไรได้บ้างครับขนาดโกงแล้วหนีแล้วก็ยังมีใบอนุญาตถูกต้อง ต้องขอบคุณที่เขาหนีไปครับไม่งั้นทุกวันนี้ยอดเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วย อันเกิดมาจากการที่กรม ไม่ทำอะไรหรือว่าทำอะไรช้า แล้วอย่างเงี้ยเราจะมีใบอนุญาตไว้ทำไมครับ ในขณะที่ข้อเสียมันคือการชี้โพรงว่า จ่ายเลย มั่นใจได้กรมรับรองนะฮะแล้วก็โดนโกง เนี่ยครับ ตอนนี้ใบอนุญาตมันเหมือนกับการชี้โจรให้เป็นพระนะครับ และกรมยังจะกล้าเชิญชวนให้คนมาตรวจสอบใบอนุญาตกันอยู่อีกเหรอครับ ดังนั้น ถ้าทำได้แค่นี้ ใบอนุญาตมันเป็นภัย ยกเลิกดีกว่าครับอย่ามีเลยเสียเวลา พวกเราก็ต้องไปต่อใบอนุญาตทุกสองปีต้องเตรียมเอกสารต้องเตรียมเงิน นะฮะแต่มันช่วยอะไรพวกเราไม่ได้ครับมีไปทำไมครับนะฮะฝากให้คิดนะครับอันนี้ก็กึ่งๆประชดนะฮะจริงๆใบอนุญาตมันจะเป็นประโยชน์ได้ถ้าท่านมีวิธีในการบริหารจัดการ มันมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ครับ นะฮะก็ เอาละก่อนจบลองมาฟังความเห็นของเหยื่อสองรายนะฮะจาก บริษัทคอควายเนี่ยว่าเขาพูดถึงกรมการท่องเที่ยวยังไงกันบ้าง แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องของเรานะครับเพราะว่าท่านอาจจะได้สัญญาณจากเราทำให้ไม่ต้องเป็นเหยื่อรายต่อไป เราไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ก็ จริงๆถามว่าหมดหวังไหมไม่เชิงนะกรมการท่องเที่ยวตอบมาเนี่ยผมก็เลยมีความรู้สึกอยากจะเข้าไป กระทุ้งนะฮะหรือว่าเข้าไปให้กรมการท่องเที่ยวได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอเหตุการณ์แบบนี้มันมีช่องโหว่เยอะแยะมีปัญหาเยอะแยะนะครับแต่ว่ากรมการท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้คือเป็นแนวตั้งรับอ่ะผมอยากให้เป็นเปลี่ยนมาเป็นแนวรุกนะครับว่า ทำยังไงจะแก้ปัญหาแบบนี้ได้แล้วลองมาคุยกับผู้เสียหายจริงๆจังๆดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องคุยกับทนายไม่ต้องคุยกับใครแล้วครับคุยกับผู้เสียหายตรงๆเลยครับหรือไม่ก็ลองเข้าไปดูครับว่าลองไปเที่ยวดูเองครับลองซื้อทัวร์ไปเที่ยวเองแล้วจะรู้ครับว่าหลักการมันเป็นยังไงมีช่องโหว่ในการที่จะให้คนเขาโกงได้ง่ายๆง่ายได้แค่ไหนลองดูแล้วกันนะครับครับ
เออจะบอกว่า เมื่อวัน เมื่อวันจันทร์ค่ะ เข้าไปร้องที่กรมการท่องเที่ยว คือคือตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยค่ะ ก็ แทบจะเป็นเป็นเป็นหลักในการแบบผู้เสียหายมาได้มีคนเพื่อทำรวบรวมทุกอย่างเลยค่ะ เพราะเราอยากจะให้เคสเนี้ยให้มันจับให้ได้ ทำทุกอย่างเลย แต่ณวันเมื่อวันจันทร์ไปหากรมการท่องเที่ยวปั๊บ ตอนบ่ายกลับถึงบ้านก็รู้สึกยังคุยกันนะดอยว่า ตอนนี้คือมัน มันไม่รู้จะไปไหนต่อมันหมดแรง มันรู้สึกไอ้สิ่งที่ทำไปอะทำไปเพื่ออะไร เพราะกรม กรมพูดมาคำหนึ่งว่า ปกติ คดีของเอเจนต์ด้วยกันเนี่ยมันเป็น บี ทู บี เนี่ยมันเป็นคดีแพ่ง เราไม่สามารถแยก wholesale กับเอเจนต์ได้ กรมบอกว่าแล้วเวลาคุณเนี่ยไปซื้อขายกับเขาคุณได้กำไร คุณเคยมาบอกกรมไหม แต่เวลาคุณมีปัญหาเนี่ยคุณมาร้องเรียนที่กรม วันนั้นได้ยินคำพูดนี้ออกมาปั๊บเรารู้สึกว่าแบบอ๋อโอเค เราไม่สามารถจะพึ่งพิงหรือขอให้กรมมาช่วยอะไรเราได้เลยค่ะเอเจนต์นี่เหมือนเป็น เขาบอกว่าเราไม่ใช่เป็นลูกค้า บี ทู ซี ที่จะมีสิทธิ์ได้เงินที่วางหลักประกันไว้ หกหมื่น และหลังจากที่ยื่นเรื่องเสร็จแล้วก็ถามเขาว่าต้องทำอะไรต่อไหมคะ เขาตอบว่าก็รับเรื่องร้องเรียนแล้วคือจบ วันนั้นรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย วันนั้นคือแบบดิ่งมากเลยว่าแบบเฮ้ยเราอุตส่าห์พยายามเต็มที่ขนาดนี้คือคำตอบไปได้แค่นี้เองเหรอ